ไปชม นี่จะพา 35 ไปดูยางอะไหล่ พอดียางอะไหล่ติดนะครับ <coughs> รถลูกค้า ชนมายางอะไหล่ติด ฮะ เออ เราเลือกออกเลย โอ้ ไฟไม่แตกเลย ไฟไม่แตกไหม
แต่ไม่
แจ๋วเลยนี่ ออกไหม เดี๋ยวหาวิธี หาวิธีก่อน นี่ หาวิธี หาวิธี ออกไหม ขาดนะ ระวังขาดนะ เออ เจ้ายางอะไหล่ออกครับ ชนนี้มา จะรื้อ ยางอะไหล่ โอ้ นี่อะไรอะ มะม่วงต้นนี้ไม่เห็นเป็นลูกเลย ต้นใหญ่นะ แต่ไม่มีลูก นู่น ต้นเนี้ย ออกไหม โอ้โห ไม้อัดด้วยทีนี้ ออกไหม โอ้ ติด ติด ติดแล้ว โอเค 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 โอ้ นี่ยางอะไหล่มาแล้ว กลับ ครับผม คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ่ายยางอะไหล่ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ